สวัสดีครับ สำหรับ ผู้ใดที่มีฟางขาย ฟาง งัวควายกินได้ ให้ติดต่อ ผมเข้ามาที่คอมเมนต์นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ติดต่อกลับไป รับประมาณรับซื้อประมาณพันหนึ่งถึงสองพันคนครับ ราคาซื้อก็จะเป็น อ่าสามคนร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟื่องข้าวเจ้าหรือเฟื่องข้าวเหนียว เฟื่องหน้าปีเฟื่องหน้าปังซื้อเบิดครับ รับประมาณ สองพัน คนนี่แหละครับ สองพัน ก้อน ครับสามคนร้อยครับ ผู้ใดมีคอมเมนต์ เข้ามาไว้ครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับ สามคนร้อยครับ จัดไปเลยครับสามคนร้อย ผู้ใดมีติดต่อเข้ามาเลยครับ รับประมาณ สองพัน คน หรืออาจจะรับหลายกว่านั้น แต่ว่าอย่าง เพื่อนๆนี่คือ สองพัน ก่อนครับ สองพัน ก่อน เฟื่องงัวควายกินได้ครับ บ่ว่าจะเป็นเฟื่องหน้าปีเฟื่องหน้าปัง หรือเป็นเฟื่อง อ่าข้าวเจ้าข้าวเหนียว ซื้อเบิร์ดครับ ขอว่าจะติดต่อมาผมติดต่อกลับทันทีครับ